สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยจะมาชวนท่านผู้ชมทำกล้วยหอมทองทอดกรอบ ซึ่งมีความหวานกำลังดี มีความหอม และมีความกรอบนอกนุ่มใน ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีกล้วยหอมทองหนึ่งหวี ไข่เบอร์สองนะคะหนึ่งฟอง น้ำปูนใสหนึ่งร้อยกรัม น้ำกะทิหนึ่งร้อยกรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์แปดสิบกรัม แป้งข้าวเจ้าแปดสิบกรัม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา งาดำครึ่งช้อนโต๊ะ งาขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ใบเตยสองใบตัดเป็นชิ้นให้ได้ขนาดประมาณหนึ่งนิ้ว ส่วนผสมทั้งหมดสามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนแรกมีอ้อยจะทำส่วนผสมของแป้งก่อนนะคะ เทแป้งสาลีอเนกประสงค์แปดสิบกรัมลงในอ่างผสม ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าแปดสิบกรัม น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะ มีอ้อยจะเทส่วนผสมของของแห้งก่อนนะคะ ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน เติมกะทิหนึ่งร้อยกรัม มีอ้อยใช้กะทิกล่องนะคะ น้ำปูนใสหนึ่งร้อยกรัม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งช้อนโต๊ะ และไข่ไก่เบอร์สองหนึ่งฟอง ตีไข่ขาวและไข่แดงให้เข้ากันดีก่อนนะคะ และจึงเทลงไปหลังจากนั้นคนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันจนกว่าแป้งละลายดีไม่เป็นเม็ดค่ะ เมื่อคนส่วนผสมจนแป้งละลายดีแล้ว มีอ้อยจะพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที มีอ้อยจะใช้จานปิดคลุมไว้ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันแมลงวัน หลังจาก ยี่สิบ นาทีแล้ว มีอ้อยเทงาขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยงาดำครึ่งช้อนโต๊ะ ปริมาณงาดำและงาขาว ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มหรือลดได้ตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยนะคะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ มีอ้อยจะปอกเปลือกกล้วยนะคะ และทำการตัดเป็นชิ้นให้ได้ขนาดประมาณ หนึ่ง นิ้วถึง หนึ่ง นิ้วครึ่ง หรือให้ได้ขนาดตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยค่ะ มีอ้อยจะไม่ทำการปอกเปลือกกล้วยหมดหวีก่อนนะคะ จะหั่นแค่ประมาณ ห้าถึงหก ลูก เพราะบางทีนะคะ กล้วยหนึ่งหวีอาจจะไม่พอดีกับส่วนผสมของแป้ง และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราทยอยใส่ทีละน้อยๆ เมื่อเวลาทำการคลุกเคล้ากล้วยกับแป้ง จะทำการคลุกเคล้าได้ง่ายกว่า และส่วนผสมของแป้งก็จับตัวกล้วยได้ดีกว่าด้วยค่ะ หลังจากที่มีอ้อยได้ทำการปอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้นนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก ลูกลงไปแล้ว ให้ทำการคนส่วนผสมของแป้งและกล้วยให้เข้ากัน และพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการตั้งกระทะ เปิดไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันประมาณครึ่งลิตร เมื่อน้ำมันร้อนใส่ใบเตย มีอ้อยจะใส่ใบเตยเพียงครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เพราะมีอ้อยจะทอดสองครั้ง กระทะมีอ้อยเป็นกระทะเล็กนะคะ หลังจากนั้นใช้ไม้จิ้มกล้วยนะคะ จุ่มลงไปในส่วนผสมของแป้งให้ทั่วชิ้น และทำการทอดตามภาพในวิดีโอเลยค่ะ มีอ้อยจะไม่ทำการทอดในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้แป้งติดกัน และทำการแยกออกจากกันเป็นชิ้นๆได้ยาก เมื่อมีอ้อยใส่กล้วยชุบแป้งทอดลงไปในปริมาณที่มีอ้อยต้องการแล้ว มีอ้อยจะพักทิ้งไว้สักครู่นะคะ รอให้แป้งนะคะสุกเป็นสีเหลืองทองอ่อนๆ แล้วจึงทำการแยกชิ้นออกจากกันค่ะ เมื่อมีอ้อยแยกกล้วยออกมาเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ มีอ้อยก็จะทำการคนกล้วยเป็นระยะๆนะคะ เพื่อให้กล้วยสุกเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลทองค่ะ เมื่อมีอ้อยทอดกล้วยนะคะ จนเป็นสีน้ำตาลทองตามภาพในวิดีโอแล้ว ปิดไฟค่ะ ตักขึ้นใส่ตะแกรง พักทิ้งไว้เพื่อให้สะเด็ดน้ำมัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยจะจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ทานในขณะที่ทอดเสร็จใหม่ๆนะคะ จะกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆเลยค่ะ มีอ้อยขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอมีอ้อยตั้งแต่แรกจนจบ ถ้าชอบฝากกดติดตามหรือกดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ